เช้านี้พี่น้องเอ้ยก็บ่มีหยังมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งดอกพี่น้องเอ้ยมานั่งเบิ่งหญ้าข่อยใส่บิณฑบาตยามเช้าพี่น้องเอ้ยพระเพิ่นก็มาสององค์พี่น้อง สงสัยพระอยู่ในวัดมีสององค์ที่ใดเนาะเพิ่นมาน้อยแท้เด้แต่ละมื้อเห็นเพิ่นมาสามสี่องค์พุ่นเด้พี่น้องหลายมื้อเลยได้เห็นเพิ่นมาสององค์นี่พี่น้อง เอาย่าข่อยก็ลูกใส่บาตรเพิ่นก็ใส่ซุมื้อละพี่น้องจักขนมจักข้าวต้มจักนมจักเนมพุ่นละเพิ่นใส่พี่น้องเอ้ยย่าข่อย มักหลายคันว่าใส่บาตรยามเช้าพี่น้องลุกพอกพอกลูกชายเพิ่นก็ผู้เป็นผู้เล่นไปบอกเลย แม่แม่ว่าพระมาแล้วแล่นว่าซั่นแล่นออกมาว่าซั่นโอ้ยเราก็นึ่งข้าวเองใส่เองเด้พี่น้องเอ้ย ข่อยตื่นสวยเด้พี่น้องหน้าที่ข่อยก็คือตื่นมาแล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเท่านั้นแม่พี่น้อง เอามารับพรนำกันพี่น้องโอ้ยเพิ่นก็ให้พรบัดนี้ย่าข่อยก็นบข่อยก็นั่งนบเอาทั้งนับนบนำแน่ถ่ายรูปนำแน่พี่น้องเอ้ยนบมือเดียว เอาให้ได้บุญได้โชคได้ลาภนำกันเด้อพี่น้องว่ามาเบิ่งนำกันคลิปนี้มานะเช้านี้ก็บ่มีหยัง หลังจากพาย่าอันเบิ่งย่าใส่บิณฑบาตแล้วเรียบร้อยพี่น้องข่อยก็ออกจากร้านค้ามาข่อยก็จะมาต้มไข่มุกพี่น้องเอ้ย พี่น้องมื้อนี้ขายน้ำปั่นคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยชาไข่มุกเหมือนเก่าเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ยก็บ่มีหยังหลาย ข่อยก็จะมาต้มไข่มุกให้พี่น้องเบิ่งนำกันวิธีต้มไข่มุกมันเป็นจั่งใดพี่น้อง สูตรย่าข่อยเด้อข่อยเอาสูตรย่าเข้ามาใส่พี่น้องแต่เก่าข่อยก็ต้มบ่เป็นดอกพี่น้อง ทั้งบ่เป็นทั้งบ่สุก เดี๋ยวนี้ลูกค้าย้องข่อยโอ้ยจะต้มไข่มุกจั่งใดคือสุกคือแซ่บแท้บ่แซ่บจั่งใดย่าข่อยพาต้มแล้วพี่น้อง หม้อพดบกๆๆๆก็เทลงเลยพี่น้องไข่มุกตอนนี้ก็ใส่เกลือลงยิบนึงพี่น้อง อืม เทไข่มุกลงไปพี่น้องมาเทลงไปนำกันเทลงไปปึ๊บเฮาก็พาคนเลยพี่น้องบ่ให้มันติดกันบ่ให้มันติดโตนะแม่พี่น้อง เฮาก็จะคนคนไปคนมาคนมาคนไปอยู่นั่นล่ะพี่น้องอืม คนไปจนว่ามันมันได้กันพุ่นล่ะพี่น้อง บ่ให้มันติดกันมันเวลามันสิสุกบ่สุกมันสิฟูขึ้นคืออันเฮาเฮ็ดอันขนมบัวลอยน่ะแม่พี่น้องมันจะฟูป่องล่องป่องแล่งขึ้นมาพี่น้อง มันมันฟูขึ้นแล้วบ่แม่นสิสุกเด้พี่น้องบ่แม่นเท้าออกเลยเด้เฮาต้องรออีกจักหน่อยหนึ่งให้ตามันดำพี่น้อง ย่าเขาพาเอิ้นเนาะให้ตามันดำเนาะพี่น้องเขาก็บ่รู้จักดอก ตามันดำก็จึงเอาออกหั้นน่ะข้อยก็ว่าตามเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย พอบัดนี้มันเริ่มพ่นแล้วพี่น้องมาเบิ่งนำกันพี่น้องมันสิฟูขึ้นป่องล่องป่องแล่งพี่น้องเอ้ย ขนาดเขาเบิ่งในนี่เขายังเป็นตายากล่ะพี่น้องเอ้ย บ่แม่นข้อยเว้าเด้เป็นคนขายก็กินซุมื้อซุมื้ออืมชาไข่มุกนี่พี่น้อง น้องสาวก็ว่าน้องสาวก็อยากขายคือกันอยู่ลาวก็เลยว่าเอ้ยอีหล่าขายโลดว่ะ สูตรต้มไข่มุกคันต้มบ่เป็นเดี๋ยวเอ้ยสิส่งไปให้เบิ่งเดี๋ยวเอ้ยสิเฮ็ดคลิปแล้วส่งให้อีหล่าเบิ่งให้อีหล่าขายว่าซั่นดอก น้องสาวหล่าข้อยมันอยากขายชาไข่มุกคือข้อยนี่ล่ะพี่น้อง ข้อยนี่ก็อยู่ซื่อๆบ่เป็นดอกพี่น้องขายนั่นขายนี่พี่น้องเอ้ย ก็เฮ็ดไปนี่แหล้วพี่น้องเอ้ยหาเงินพอได้ให้ลูกได้กินนั่นกินนี่พี่น้อง มื้ออื่นนี่ก็มีอีกเด้อข้าวโพดอบเนยนะพี่น้องบ่แม่นมีแต่มื้อนี้มื้อเดียวเด้มื้ออื่นก็มีคือกัน แม่ค้าก็บ่ได้ขายหลายดอกพี่น้องสามโลเบิดแล้วก็พอไปต่อมื้อแหมต่อมื้อพี่น้องเอ้ยหมดแล้วก็พอข้าวโพดอบเนยก็ได้ หลังจากนั้นก็ขึ้นมาเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ยเมื่อเล่าให้พี่น้องฟังเลยเรื่องข้าวโพดอบเนยมาเบิ่งนี่แหละไข่มุกเฮากำลังได้พี่น้อง เตรียมสิปรุงหม้อแล้วพี่น้องถ้าเบิ่งสักข้าวก่อนบัดมันตามันดำแล้วบ่ตามันพะละใดพี่น้องเอ้ยมันก็คือสักคู่นี่แหละเวลาเฮาต้มหั้นนะพี่น้อง คือกันกับซักคู่เลยเด้พี่น้องกับบ่จักเป็นหยังเสียงแหบแหบพี่น้องขายของเมิดมือมื้อนี้ทั้งยืนเฮ็ดผมแน่ ทั้งขายของขายตำบักหุ่งก็ขายดีดีเฮ็ดผมก็เฮ็ดดีดีพี่น้องมื้อนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็มาทาเบิ่งพี่น้องค่ะนี่มันจะเป็นประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยไข่มุกที่สุกแล้วนะพี่น้องดำคือลือพี่น้อง ตอนเท้าๆขึ้นมามันถึกแสงเนาะพี่น้องมันเลยเบิ่งคือแดงเนาะ เท้าขึ้นมาเมื่อสุอันนะสิ มาบัดนี้พี่น้อง โอ้ยก็ว่าจะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งคักๆพี่น้องน้ำเสื่อมความดันหมดพี่น้องบ่เป็นหยังพี่น้องมันบ่แม่นอุปสรรคของข่อยอุปสรรคของข่อยพี่น้องข่อยก็จะ ไปนี่ก็เอาเลยน้ำตาลทรายขาวโรยลงไปเลยพี่น้องอืมเฮ็ดสูตรง่ายๆพี่น้องเพราะว่าอัน เม็ดอัน เม็ดไข่มุกเฮานี่แบบว่าพี่น้องเอ้ยมันก็ยังร้อนอยู่พี่น้องก็เทน้ำตาลทรายแดงลงไปแทนเลยพี่น้อง เอาสุกเสริญมาแล้วพี่น้องแก้คัดผู้ใดก็ได้ จำเป็นเด้พี่น้องแน่ๆเฮาก็ต้องขายของแม่นบ่ จัดไปเลยบัดนี้เทหวดลงไปเลยพี่น้องนั่น นี่แหละจ้ะวิธีวิธีที่สองไหมพี่น้อง หาเฮาบ่มีน้ำเสื่อมเฮาก็ใส่นี่ไปเลยพี่น้องถ้าสิต้มมันก็เสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะนี่ลืมเอาทัพพีพี่น้องเอ้ยเอา สั่นเอาสั่นก็ลูกกุกกักบ่แม่นสั่นกุ้งไก่ได้แม่ใหญ่ถ้าสิสั่นอิหยังกะดอกกะเดียบ่แม่นสั่นกุ้งไก่เอามันสิออกเต่าหรือออกหนูพี่น้อง <laughs> ข้อยก็ว่าไปซื้อเด้อบ่เคยลิ้นดอกพี่น้อง แต่เก่าเมืองลาวมันก็มีอยู่เด้อเปิดซอง บางเทื่อก็ได้น้ำเต้าบัดนี้ ตื่นมาพี่น้องอีอ้วนก็มาคือเก่าพี่น้อง เออเฮือนไกลกันเนาะพี่น้องเพิ่นมักแต่ได้มาร้านค้าเพราะว่ามันมีขนมเพิ่นก็ย่างย่างย่างตัวน้อยตัวน้อยมาแล้วค่อยลืมเปิดร้านเพิ่นก็ แนมเห็นที่ใดเลยมาบัดนี้ ข้อยก็บอกเพิ่นยับเข้ามารถสิเหยียบเด้มามามาอีอ้วนรถสิเหยียบได้มามาว่าซั่นดอกชื่อเพิ่นอีอ้วนเพิ่นเด้พี่น้องอื้อ เป็นตาฮักตาฮักหมู่ค่ะพี่น้องบอกให้เข้าห่มก็เข้าบอกให้ย่างออก เข้าแคมก็เข้าห่มหมดปานคนเอาซื่อๆ สัมพ่อเจ้าของเขาฮักมาแล้วพี่น้องมันคือคนนี่แหละ เบิ่งได้อบัดนี้ผัวข้อยสิกวนมันเด้พี่น้องผัวข้อยก็เบิดเวียกได้บัดนี้หาแนวกวนหมูได้บัดนี้ ข้อยบอกว่าอย่าไปเฮ็ดมันอย่าไปเฮ็ดมันก็ยังกลุ่มเฮ็ดอยู่พี่น้องผัวข้อยแหม บอกว่าอย่าไปเฮ็ดอีตนมันพี่น้อง กวนหยอกมันได้บัดนี้ไล่มันเมื่อได้พี่น้องผัวข้อย อ้วนอ้วนเมื่อเมื่อพุ่นน่ะมันก็บ่ยอมเมื่อเด้อืม มันเคยมาลิ้นเนาะพี่น้องเนาะ บ่ติมันแล้วเคยมาผัดไล่เมื่อก็บ่เมื่อแล้ว บัดนี้เอาแล้วบัดนี้ลูกค้าก็สิมาซื้อของหมูก็สิแล่นดุดขาเขาเขาก็สิย้าน มาบัดนี้ผัวข้อยตีดากมันพี่น้องไล่มันเมื่อพี่น้องมันฮ้ายว่าซั่นหั้นเด้ มีตาบ่ว่าซั่นว่าให้หมู <laughs> มันบ่มีแล้วมันอ้วนปานนั้นแล้วเนาะตามันจะไว้หิบ <laughs> เฮ็ดได้จะว่าส่องมือตาหมูพี่น้องมีหมูหมูนี่มีตาบ่นะ <laughs> ว่าเขาเลยอยากหัวขวัญผัวข่อยเว้ากับหมูก็เป็นพี่น้องเอ้า มึงก็สิว่าหมูตัวนี้คือเมียมึงติได้เนาะเมียมึงก็อีอ้วนอันนี้ก็อีอ้วนคือกันอยู่เนาะ เอ้าไล่ได้ก็บ่เมื่อเอาไม้ได้บัดนี้พี่น่ะเออเอาไม้ดึงผักกาตูร้านได้มามาตีมันได้บัดนี้เอ้าตีดากมันมาให้เพิ่นบัดนี้หั่น หั่นเอาอะไรบัดนี้ เฮ็ดใส่มันมันก็สูนบัดนี้น่ะนางอันนี้ก็คันสูนแล้วบ่เมื่อเด้พี่น้อง เออยืนขึงหน้าใส่บัดนี้พี่น้องต้าวหน้าต้าวหน้าไปแล้วบัดนี้ เครียดหลายไปแล้วพี่น้อง อันตามอันตามอันตามสิเมื่อแล้วบัดนี้เพิ่นเมื่อเฮือนวันเพิ่นนั่นเมื่อแล้วอีกวันน่ะนะ